รถที่ดีที่สุด สมรรถนะดีที่สุด ประหยัดน้ำมันที่สุดผมยกให้เลยนะวันนี้ผมอยู่กับ 2 คันนี้นะครับกับ All New Toyota Altis นะครับหรือเรียกว่า Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 นะครับ Hybrid สวัสดีครับ สวัสดีครับซีครับวันนี้อยู่ผมเนทอโต้นะครับ อยู่กับผมอยู่กับรถสวยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจัดรถ 2 คันนะครับ ประหยัดน้ำมันทั้งคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น city car นะครับที่มีมายาวนานมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่สนใจตัวรถประหยัดน้ำมันนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลย 2 คันนี้มีรุ่นรองท็อปนะครับกับรุ่นท็อปนะมีให้เลือกเลยนะผมบอกเลยว่าราคา diff กันนิดเดียวนะครับและจะได้ รถที่ดีที่สุด สมรรถนะดีที่สุด ประหยัดน้ำมันที่สุดผมยกให้เลยนะวันนี้ผมอยู่กับ 2 คันนี้นะครับกับ All New Toyota Altis นะครับหรือเรียกว่า Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 นะครับ Hybrid นั่นเองนะครับ นะมี 2 สีให้เลือกนะครับ มีสีดำและสีเทา นะครับสองรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าสวยสุดจัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคันซ้ายมือนะครับเป็น Toyota Altis 1.8 Hybrid Middle นะครับ Hybrid Mid นั่นเอง ปี 2020 แท้ ปี 2020 แท้เลขไมล์130,000นะครับ ราคา 509,000 ป้ายแดง 907,000นะวันนี้เหลือ 509,000 และ warranty นะอยู่ครบหมดเลย 3 อย่าง warranty ศูนย์1ปี5 5 ปี 150,000 กิโล warranty ระบบไฮบริด5 ปีนะครับยังอยู่ warranty แบตเตอรี่ 10 ปียังอยู่นะคันนี้รถมี warranty ศูนย์นะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะ คันนี้เป็นปี 19.20 1.8 Hybrid High 1.8 Hybrid High คือท็อปที่สุดของปี 20 แล้วนะ ก็คือคันนี้ นะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่เหมือนกันนะครับ 5 ปี 150,000 กิโล ระบบไฮบริด 5 ปี แล้วก็แบตไฮบริด 10 ปีนะอยู่ครบ นะครับ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 610,000 บาท 610,000 บาทนะครับ แล้วคันนี้เลขไมล์90,000 เองนะ ไมล์90,000นะเดี๋ยวผมเริ่มคันนี้ก่อนเลยดีกว่า นะเริ่มคันนี้ก่อนเลยดีกว่า มันเป็นตัวท็อป มันเป็นตัวท็อปจริงๆนะครับ เห็นด้านหน้าเนี่ย minor change ใหม่หมด ใหม่หมด ใหม่แบบหมดเลย ลืมเค้าโครงอัลติสเดิมๆไปได้เลย นะครับโฉมนี้ผลิตตั้งแต่ปีช่วงปี 19 20 21 ประมาณนี้นะครับ นะ มันจะมีชื่อเรียกหลายรุ่นเหมือนกันนะตัวนี้คือ Hybrid High นะครับ สังเกตด้านหน้าได้เลยนะครับ minor change ใหม่ทั้งหมด นะครับ ตัวกระจังตัวใหญ่ตัวนี้ก็ย่อส่วนมาจาก Camry เลย เป็นตัว All New Camry เลยนะครับ แล้วก็คิ้วตัวนี้นี่เป็นโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED และไฟหน้าดวงหลักที่เป็นโปรเจคเตอร์ เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มีเลนสี blue ข้างในนะ เป็นแถบสี blue แล้วตรงนี้ก็เป็น LED เหมือนกัน นะ คือ Minor Change ใหม่ทั้งหมดนะ พวก Toyota Altis รุ่นเดิมๆนี่ผมบอกเลยว่าเจอโฉมนี้กระเด็น นะแล้วโลโก้เป็น 3D โลโก้เป็น 3D นะครับบ่งบอกได้เลยว่าออปชันภายในเรื่องการขับขี่จัดมาเต็ม จัดมาเต็มนะเหมือนกันนะครับสองฝั่งสวยๆนะครับ แล้วคันนี้นะ นี่มาดูใกล้ๆนี่คันนี้ นอกจากสีเดิมบางแล้ว ล้อแม็ก ลายใหม่ครับ ลายใหม่เป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมนี่คันนี้รัดด้วยยางโตโยไทย ยางโตโยไทยปี 23 คือยางเนี่ยเป็นยางที่ high performance มากๆนะครับ ยางพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถที่เป็นรถแข่งรถซิ่ง เนื้อหนึบนุ่มขับง่ายเกาะถนนกระชับรีดน้ำต้องยกให้ยี่ห้อนี้และคันนี้ รัดยางนี้มา ซึ่งคุ้มมากๆ 610,000 บาทนะครับด้านข้างคันนี้ก็แน่นอนกระจกทุกอย่างโลโก้ไฮบริดหมด กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับ คือมันเหมือน Camry Hybrid Premium ย่อส่วนมาเลยนะสำหรับคันนี้นะมีกระจก blind spot ให้เรียบร้อยนะแจ้งเตือนกันชนด้านข้างก็มาอยู่ในคันนี้ทั้งหมด กุญแจ keyless นะครับ กระจก auto alarm เหมือนกันนะติดฟิล์มรอบคันเหมือนกัน นะยางก็เป็นโตโยไทฟ็อกซี่ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ หน้า minor change ข้าง minor change ด้วยดูท้าย ท้ายคือ minor change กว่า สวยโคตรโคตรสวยโคตรโคตร ไฟท้ายใหม่หมดเลยนะ ใหม่หมดนะ เป็น LED ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เส้นโครเมียมที่เป็นสี ไอเนี่ยโครเมียมเป็นสีด้านกับโครเมียมแบบเงาพออยู่ด้วยกันแล้วลงตัวแล้วคันนี้มีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุด นะครับ ผมติดใจตรงไฟท้ายอย่างเดียวแหละ คือมันสวยมาก มันสวยมากไฟท้ายดวงนี้ นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยไอที่เสริมเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ตัวแอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะที่เป็นลักษณะแบบใหม่นะครับสำหรับ Altis นะครับ แล้วก็มีม่านหลังมาให้นะครับสำหรับ Altis Hybrid High ตัวท็อปเนี่ยจะมีม่านหลังมาให้แต่ม่านตัวนี้จะเป็น manual ม่านจะเป็น manual นะครับ มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะครับ และออปชั่นสำหรับคนขับและคนนั่งด้านหน้านะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เปิดประตูเข้าไปเห็นแน่นอนเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปรับ8ทิศทางดันหลัง นะครับ อันนี้คือ Altis อันนี้คือ Altis นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ปรับสูงต่ำเอนซ้ายเอนขวามีดันหลังให้เรียบร้อย Altis 1.8 Hybrid High มีให้แล้ว มีให้แล้ว 610,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็หน้าจอด้านหน้านะครับ หน้าจอตัวใหม่นะครับ ที่เป็นจอ touch screen นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ มีให้ครบนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็น dual zone แอร์เป็น single zone ขออภัยนะครับ แอร์เป็น single zone กับหน้าจอเวลาเราสตาร์ทเครื่องเป็นแบบนี้เลยนะครับมาให้ครบ มีให้ครบนะ กล้องบันทึกมีให้ กระจกตัดแสงออโต้มีให้ตัวนี้ นะครับนะระบบแอร์เป็นออโต้แบบนี้นะครับ เป็นดิจิตอล นะครับ แล้วก็มีตัว wireless charge มาให้อีก มี wireless charge อีกนะครับ แล้วคันนี้มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดเหมือน Camry เลยนะครับ EV Mode Eco Mode Power Mode โหมดสปอร์ต มีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วเบรกมือไฟฟ้าครับ เบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold มีให้ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ทำงานเหมือน Toyota Camry ที่เป็น All New เลย พอเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บเบรกมือล็อกเองทันที ล็อกเองทันทีไม่ต้องมาคอยกด นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์อื่นเกียร์ R เกียร์ D เกียร์ N นะครับเบรกมือก็จะปลดให้เลยโดยอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็หน้าจอมันฟ้อง หน้าจอมันฟ้องเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแป๊บนึงก่อน อันนี้มันไม่ขึ้น อันนี้มันไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อน หน้าจอมันฟ้อง ว่าอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวมาดู นะ เดี๋ยวมาดู นี่ หน้าจอมันฟ้องครับ 21.7 กิโลต่อลิตรครับ 21.7 กิโลต่อลิตร ดูความประหยัดของเขานะ เครื่องยนต์ 1.8 ไฮบริด นะ 21.7 กิโลต่อลิตรเนี่ย ถ้าท่านทำงานนะ ใช้ระยะเดินทาง 50 กิโลนะ วันหนึ่งใช้น้ำมัน 2 ลิตรครึ่ง 2 ลิตรครึ่งก็ค่าเดินทางประมาณ 80 บาท 80 บาทแล้วได้รถส่วนตัวเป็นรถไฮบริดแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มขับง่ายขับสบายแบบนี้ นะครับ แล้วคันนี้ยังมีออปชั่นเสริมมาให้ตรงนี้อีก นะครับ นอกจากมี blind spot มาแล้วนะครับ มี cruise control ล็อกความเร็ว นะล็อกความเร็วมาให้ปุ๊บ มี Adaptive Cruise Control มาให้อีกนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ แจ้งเตือนการชนด้านหน้าช่วยชะลอนะครับ เว้นระยะได้3เลเวลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ lane keep lane keep นะ การรถออกนอกเลนนะครับ เนี่ยผมกดใช้ปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอ เนี่ยผมกดใช้ปุ๊บจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าจอ ใช้ควบคู่กับตัว Adaptive Cruise Control ได้เลย และเพิ่มเติมคือมองเห็นไหม ถ้ากล้องไม่เห็นแน่เลย
ไม่เห็น
มันจะเป็น Heads Up Display Heads Up Display นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอเนี่ย มันจะมีจออยู่ตรงนี้ สะท้อนขึ้นกระจก นะครับ มันจะบ่งบอกเลขไมล์อยู่โหมดการขับขี่ แล้วก็ตัว lane keep จะไปขึ้นตรงนู้นนะครับ นี่คือ Altis ออปชั่นโคตรเยอะ นะครับ คันนี้ 610,000 บาท 610,000 บาท ไมล์90,000 ไมล์90,000โครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วคันนี้นะครับ ใครสนใจนะรีบติดต่อเข้ามาเลย 610 ไมล์90,000 Altis Hybrid High ส่วนคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ ราคาก็จะประหยัดลงมานิดนึง ประหยัดลงมาเหลือ 590,000 บาท คันนี้เป็นปี 20 แท้ ปี 20 แท้นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าเหมือนกันนะ แต่คันนี้จะ drop เรื่องไฟตัดหมอกออกไปนะครับ แล้วก็โลโก้ที่เป็นไฮบริดธรรมดานะฮะ จะเป็นไฮบริดธรรมดานะครับนะ drop ตัว ระบบ <coughs> ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ drop ตัวAdaptive นะ drop ตัว blind spot แล้วก็ drop ตัว lane keep ออกไปนะครับ ราคาก็ประหยัดลงมานะหลายหมื่นนะครับ แล้วก็ขนาดตัวรถนะความกว้างความยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นขอบ 16 ถ้าเป็นสีดำนี้จะเป็นขอบ 16 นะครับ แต่รัดด้วยยาง Continental เหมือนกัน นะรัดด้วยยางดียางแพงดิสเบรก4ล้อเหมือนกัน นะครับไฮบริด middle เนี่ย เป็นล้อขอบ 16 ถ้า Hybrid High เป็นล้อขอบ 17 นะครับนะความต่างมีกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวเหมือนกันแต่ไม่มี blind spot นะ ไม่มี blind spot นะครับ กระจกเดิมทุกบาน นะครับ ด้านท้ายเนี่ยเหมือนกัน เหมือนกันก็คือท้าย minor change ไฟ minor change LED หมดเป็น full LED ทั้งหมดนะครับโครเมียมด้านโครเมียมเงาเหมือนกันนะครับเซนเซอร์มีมาให้ 2 จุดเหมือนกัน นะครับ นะเซนเซอร์มีมาให้ 2 จุดเหมือนกันนะระบบด้านหลังเนี่ยจะคล้ายกันหมดเลยนะไอจุดที่หายไปนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมนะในห้องโดยสารเนี่ยจะมีหลายจุดพอสมควร นะครับ จะมีหลายจุดพอสมควรนะครับนะอย่างเช่นตัวเบาะ นะครับอย่างเช่นตัวเบาะลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นลายแบบมีช่องลมแต่ ไม่มีม่าน ข้างหลัง ไม่มีม่านนะครับ อันนี้คือตัวรองท็อปไม่มีม่าน ตัวท็อปมีม่านนะครับ แล้วก็ไปดูด้านหน้า ไปดูด้านหน้า นะครับ ไปดูด้านหน้า นะก็จะเห็นได้เลยว่าความต่างมีอะไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามานะครับ เบาะฝั่งคนนั่ง เป็น manual เบาะฝั่งคนนั่งเป็น manual คันเมื่อกี้เป็น Hybrid High เบาะเป็นไฟฟ้าคู่นะครับ8ทิศทางดันหลังมีให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือความต่างนะ2จุดแล้วนะ2จุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัว พวกระบบแอร์หน้าจอตัวนี้เหมือนกันเป็น touch screen นะครับ มี Navigator Air Auto เหมือนกัน โหมดการขับขี่มี 4 โหมดเหมือนกัน Auto Brake Hold มีให้เหมือนกัน Wireless Charge มีให้เหมือนกัน นะครับ คันนี้เลขไมล์130,000คันนี้เลขไมล์130,000นะครับ ระบบที่ถูกตัดออกก็จะมีตัวนี้ Cruise Control จะไม่มี Cruise Control นะครับ จะไม่มี Lane Keep จะไม่มี Adaptive Cruise Control ระบบที่ถูกตัดออกไปนะครับ คันนี้เลขไมล์135,000 กิโลครับ 135,000 กิโลนะครับ แต่ระบบทุกอย่างระบบไฮบริดระบบประหยัดน้ำมันเหมือนกัน คันนี้ก็ 21.7 กิโลลิตรเหมือนกัน นะครับ จริง ๆ มันทำได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่เนี้ยคือ มันเป็นตอนที่เราไปรับรถมา มันเป็นตอนที่เราไปเอารถมานะครับ เราก็ขับความเร็วประมาณนึงอ่ะ110 120 อย่างนี้ นะครับพอเรารถมานะครับ มันก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง 21.7 กิโลลิตรทั้งสองคันคู่กันเลยนะทั้งสองคันคู่กันเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากได้รถประหยัดน้ำมันจริงๆนะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ทั้งคู่นะครับ คือเมื่อก่อนนะผมไม่สนใจเลยนะ Altis นะครับ เพราะว่ามันเกลื่อนอะแต่พอมันเป็น minor change ปุ๊บได้ลองขับปุ๊บด้วยเครื่องยนต์ด้วยเรื่อง body ใหม่ minor change และ option เข้ามาใหม่เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆ มันดีมากๆนะ ถ้าใครเทียบราคาราคาประมาณเนี้ยแล้วได้รถที่ครบเครื่องขนาดนี้นะ ผมว่า Altis กินขาดนะครับยังไงถ้าใครสนใจอยากดูรถทดลองขับนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์นะครับ บริษัททอโต้นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์60 นะแล้วพบกันได้เลยครับ